สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ หก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงบ่ายครับ มาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้นะครับสิเฮ็ดให้บริเวณดังกล่าวนะครับ มีอากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ เนื่องจากอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดเอาไว้นำนะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ ช่วงนี้นะครับก็เห็นได้ว่าท้องฟ้าก็มีเมฆปกคลุมเป็นบางส่วนนะครับ ส่วนหลายก็สิเป็นท้องฟ้า เอ่อ มีแดดส่องลงมานะครับผม เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้บ่พบกลุ่มฝนนะครับ เช่นกันนะครับ ของสกลนครก็ยังบ่ทันมีกลุ่มฝนนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับผม ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ระวังนะครับสุขภาพนะครับ ในเรื่องของความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับผมให้ระวังในเรื่องของการเป็นฮีทสโตรกนะครับ อุณหภูมิสูงสุดนะครับ ในเวลากลางวันนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับผม ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน กับผมก็มีเพียงแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน